สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Happy Life by tuan นะคะ วันนี้นะคะเตือนนำ workshop ที่สำคัญมากในการที่จะทำให้เรานั้นได้ในสิ่งที่เราต้องการ หรือว่าเป็นสายกฎแรงดึงดูด หรือการโปรแกรมจิต หรือสิ่งต่างๆ วันนี้หนึ่ง key ลับที่จะทำให้คุณได้เร็วนั้น เป็นแบบไหนมาฟังกันเลยนะคะ แน่นอนค่ะว่าคุณอาจจะเคยฟังหลายๆคลิปของเตือนที่พูดถึงเรื่องจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก ซึ่งเนื้อหาในวันนี้เตือนนำมาจากหนังสือที่เตือนจะสรุปแบบเต็มให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ว่าเวลาที่เราต้องการความมั่งคั่งร่ำรวยนั้น มันจะต้องระดับจิตใต้สำนึกเท่านั้น เพราะว่าอะไรทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าจิตใต้สำนึกนั้นมันมีส่วนที่สำคัญเป็นทำงานอัตโนมัติ เป็นส่วนที่ควบคุมชะตาชีวิตของเราถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีผลมากกว่าจิตสำนึกของเรา จิตสำนึกก็คือการคิดวิเคราะห์ทั่วไป แต่จิตใต้สำนึกนั้นเป็นแหล่งข้อมูลมหาศาล ตั้งแต่เรายังไม่เกิด รวมทั้งแต่เราเกิดมา สะสมแม้อะไรที่คุณจำไม่ได้ มันผ่านหูผ่านตาผ่านความรู้สึก มันถูกเก็บไว้หมด เวลาที่มันจำเป็นต้องใช้ มันจะถูกดึงมาได้อย่างง่ายดายมหาศาล ฉะนั้นวันนี้คุณจะใช้พลังของจิตใต้สำนึกเพื่อให้คุณนั้นได้ความมั่งคั่ง ได้อย่างรวดเร็วนั้น เราก็คือว่าเราต้องเห็นความแตกต่าง ระหว่างคนที่สำเร็จและคนที่ไม่สำเร็จ หรือคนรวยกับคนไม่รวย ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันคือความคิด mindset ที่แตกต่างกัน ในวันนี้เตือนจะมาให้ workshop ทุกคนได้รู้ว่าเวลาที่คุณต้องการในการที่จะสั่งการลงไปยังจิตใต้สำนึกนั้น ให้คุณทำในช่วงเวลาก่อนหลับสักสิบนาที และหลังจากตื่นนอนประมาณสิบนาที ในตอนเช้าและก่อนนอน คุณต้องทำงานกับจิตใต้สำนึกของคุณในช่วงเวลานี้ และเวลาที่คุณจะต้องทำก็คือว่าหลังจากตื่นนอนให้คุณพูดในสิ่งที่ต้องการอยากให้มันเกิดขึ้น หนึ่งร้อย ครั้ง และทำติดต่อกันเป็นเวลา หนึ่งร้อย วัน ฝึกฝนให้จิตใต้สำนึกของคุณได้กลายได้เปลี่ยนเป็นความเชื่อ เชื่อและศรัทธาอย่างจริงใจ เพราะช่วงเวลานี้จิตใต้สำนึกของคุณจะทำงานแบบเขาจะรับเต็มที่ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องใส่ข้อมูลเข้าไปอย่างเต็มที่ จิตใต้สำนึกเป็นวิธีนี้เป็นวิธีที่ราคาถูกที่สุด เป็นวิธีที่ลงทุนได้ด้วยง่ายที่สุด ที่เขาเรียกว่าเป็นการทำให้พลังแห่งความคิดพลังของกฎแรงดึงดูด พลังแห่งความมั่งคั่งมันทำงาน มันเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จอีกวิธีหนึ่ง ที่จะเป็นวิธีที่เรียกว่าเขาบอกว่าทำง่ายๆสบายๆ ด้วยการโปรแกรมในช่วงเวลานี้ ทำหนึ่งร้อยครั้งติดต่อกันเป็นเวลาหนึ่งร้อยวัน พูดและคิดถึงมโนภาพในสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น แล้ววันนี้คุณสังเกตไหมว่าคนที่ทำงานหนัก ตื่นตั้งแต่เช้า รู้สึกว่าตัวเองทำงานขยันขันแข็ง แต่ทำไมยังไม่สามารถหลุดพ้นจากความยากจนหรือว่าไม่สามารถเป็นคนมั่งคั่งได้ คุณอาจจะเคยสงสัย แต่แน่นอนค่ะ ถ้าคุณได้ฟังในคลิปนี้และหนังสือที่เตือนจะสรุปในเล่มถัดไปเนี่ย มันจะบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่พัฒนาตัวเอง คุณเตรียมตัวรับความมั่งคั่งได้ ถ้าคุณปฏิบัติตาม และแน่นอนค่ะว่าความมั่งคั่ง มันคือความชาญฉลาดที่คุณจะเลือกและหยิบใส่ให้กับตัวเอง ทั้งด้านความคิดและการลงมือทำ ซึ่งการที่คุณจะสำเร็จได้นั้น มันมีสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้คุณได้ อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่เสริมเข้าไปก็คือการทำสมาธิ ทำไมเตือนถึงพูดถึงเรื่องนี้ เพราะคนที่สำเร็จทุกคนและหลายๆคนที่มีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นสตีฟ จ็อบส์ หรือคนที่ประสบความสำเร็จ แจ็คแคนฟิลด์ หรือหลายๆคน หรือหนังสือหลายๆเล่มที่เตือนอ่าน เขาล้วนแต่ใช้การทำสมาธิ แม้กระทั่งดอกเตอร์โจ ดิเพนซา ที่เขาสามารถรักษาสุขภาพเขาให้หายได้ ก็มีการทำสมาธิ เราจะประสบความสำเร็จได้เร็ว เราจะต้องใช้การทำสมาธิเข้ามาช่วย และการทำสมาธิมันเป็นผลการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ มันช่วยให้คุณคลายความเครียด และยังเพิ่มความคิดที่สร้างสรรค์พัฒนาจิตใจของคุณได้ เพราะฉะนั้นคุณจงให้เวลากับการทำสมาธิของคุณ ในหนังสือที่เตือนจะสรุปให้เพื่อนๆ คนที่เขาติดลบจากศูนย์เขาสามารถฟื้นขึ้นมาได้ ด้วยสิ่งหนึ่งก็คือการทำสมาธิ นอกจากการทำสมาธิแล้วเขาจะเกิดไอเดียปิ๊งธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นในระหว่างที่เขาหลังจากออกสมาธิและระหว่างในการทำสมาธิ เพราะฉะนั้นเครื่องมือถัดไปที่เตือนจะเล่าให้ทุกคนได้ฟัง มันคือเครื่องมือที่เขาสามารถออกจากปัญหาหนี้สินและทุกอย่างได้ นั่นคือการสร้างมโนภาพ การจินตนาการ การสร้างอุดมคติฝังลงไปในจิตใต้สำนึก ก่อนที่คุณจะทำความมั่งคั่งความร่ำรวยให้กับตัวคุณเอง มันเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องโฟกัสในสิ่งที่คุณอยากไป สิ่งที่คุณอยากทำ จงระวังอย่าไปให้ความสนใจไปนึกถึงในสิ่งที่คุณไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้น นี่คือการเบื้องต้น และคำถามก็คือว่าเวลาเราตั้งใจคาดหวัง ทำไมเราทำได้ไม่นาน เวลาอะไรที่เรามุ่งหวังที่เราอยากทำ ทำไมเราทำได้ไม่นาน เพราะว่าคุณตั้งใจ แต่ความคิดเชิงลบของคุณมันยังมีอยู่ในระดับจิตใต้สำนึกอยู่ เพราะฉะนั้นคุณจะต้อง คุณรู้ว่าความคิดของคุณเนี่ยที่มันเกิดในจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทุกๆสามวินาที จิตใต้สำนึกของเรามันมีพลังมหาศาลมากกว่าจิตสำนึกจิตคิดของเราถึง สามหมื่น เท่ากันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเห็นจดจำได้ฟังอ่านหนังสือคุณจะจำไม่ได้ แต่จิตใต้สำนึกของคุณมันจำไว้หมด มันจำไว้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเห็น มันมีบทบาทสำคัญควบคุมพลังควบคุมชะตาชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือว่าคุณต้องใช้เครื่องมือที่เรียกว่าจิตใต้สำนึกตัวนี้เป็นการสั่งการ เป็นการทำด้วยการสร้างมโนภาพสร้างความคิด ซึ่งความคิดของเรานั้นคุณจะต้องพยายามใส่ความคิดใหม่เข้าไปคือภาพที่คุณต้องการ และคุณจะต้องลบภาพที่คุณไม่ต้องการออกแน่นอนค่ะว่าหลายๆคนอาจจะยังถูกยึดติดกับความเชื่อว่าฉันไม่มีทางทำได้หรอก ฉันไม่สามารถรวยได้ ฉันไม่สามารถเป็นคนมั่งคั่งได้ อาจจะมีความคิดเหล่านี้เกิดขึ้น เราน่ะสามารถที่จะลบล้างพลังเหล่านี้ได้ เพียงแค่ว่าคุณพร้อมหรือยังที่จะใช้พลังมหาศาลในจิตใต้สำนึกของคุณ ล้มเสานี้ มีเรื่องเล่าอยู่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องการทำไม่ได้ ไม่มีทางเป็นไปได้ คุณอาจจะเคยได้ยินในเรื่องของช้าง ซึ่งช้างนั้นมันเคยถูกผูกไว้กับเสาเล็กๆในวัยที่มันยังเด็กอยู่ แล้วมันก็มีความเชื่อว่ามันไม่สามารถที่จะออกไปได้หลุดไปได้ในวัยที่มันยังเด็ก พอมันโตขึ้นมันมีพลังมหาศาล แต่มันก็ยังยืนอยู่กับที่เมื่อเอาเชือกมาผูกกับเสา คุณรู้ไหมคะว่ามันเกิดขึ้นเพราะได้เพราะอะไร มันเกิดขึ้นเพราะความเชื่อที่มันเชื่อว่ามันผูกถูกผูกไว้กับเสา มันไม่มีทางไม่สามารถที่จะทำได้ในการพาตัวเองนั้นดึงหลุดออกไปจากเสาได้ มันเป็นความเชื่อเช่นเดียวกับเรา หลายคนอาจจะถูกผูกไว้ว่ามันทำไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ ชีวิตฉันไม่สามารถรวยได้ สิ่งนี้มันจึงผูกเราไว้เหมือนช้างที่ผูกกับเสาเล็กๆไว้ พอโตขึ้นก็ยังยืนอยู่กับที่ ยืนอยู่กับเสา ทั้งๆที่ตัวเองนั้นมีความสามารถที่จะหลุดออกไปจากเสา หรือหลุดออกไปจากเชือกได้ นั่นคือสิ่งที่ช้างนั้นไม่สามารถทำได้ เพราะมีความเชื่อที่ถูกคิดไว้ถูกปลูกฝังไว้ตั้งแต่เด็กในตัวช้างเหมือนกับเรา เพราะฉะนั้นเราสามารถทำได้ เราสามารถมีพลังที่จะทำให้เราหลุดออกเหมือนช้างได้ วิธีการก็คือการใช้มโนภาพการจินตนาการเข้าไปแทนที่ในระดับจิตใต้สำนึก ซึ่งในระดับจิตใต้สำนึกเราจะต้องใช้การมโนภาพการจินตนาการภาพ ซึ่งเตือนจะอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังในหนังสือในฉบับเต็มที่เตือนจะสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะว่าวิธีการหรือขั้นตอนที่จะทำให้คุณ สามารถมโนภาพฝังลึกลงไปในจิตใต้สำนึกนั้นของคุณได้แบบไหน คุณสามารถติดตามได้ในรวยมาตั้งแต่จิตใต้สำนึกได้ในหนังสือเล่มถัดไป สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีและเปลี่ยนแปลงและนึกถึงภาพและนำ workshop ที่ตัวเองจะไปสามารถฝึกได้ในระหว่างที่คุณตื่นนอนและหลังตื่นนอน หนึ่งร้อย ครั้งนึกถึงภาพที่คุณต้องการนะคะ สำหรับวันนี้เตือนขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ